เออมึง
มือ
สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิไปแวะวัดหนองคำแสนเนาะ พาป้าตุ้ยไปซื้อผัก ไอบิว ไอบิวมูนี่เลาะเป็นเลาะเลยฮอดแล้ววะอย่างเนาะตอนนี้เรากำลังขี่
ได้หมดนะ
มาแวะวัดนั้นหนองคำแสนมาแวะซื้อผักว่าซั่น <laughs> ไปวัดหนึ่งมาวัดหนึ่งแล้วก็มาแวะซื้อผักอยู่วัดหนองคำแสนยังสิมีบอกว่าเรื่องนี้ไอบิวก็ได้ยนต์ได้ยนต์ลำบักใหญ่
หนัง
ฮอดวัด
พอดวัดหมา
วัด วัดหนองคำแสน
วัด
อืม
ห้องเรียนหมา
โอ้ขอบคุณ
งานใหม่
วัด
คนเจียวขี่
ห้องแช่นะ
คนก็หลาย รถจอดเต็มเลย โอ้ยิ้มแห้งปานนั้นไอบิว ไอบิวจะไปใส่
ไปใจไปไป
ไปวัดหนองคำแสน
ไปนอนนกไปแห่งที่พัน
สิบพัน ไปวัดหนองคำแสน
ไปนกแห่งไปนกแห่งไป
เห็น
เทพัก
เขาก็เน้นออกนี้เขาก็กินนี่ตัว
ไปชื่อพัก
บ่ได้วิว
ไปชื่อฮักไปชื่อไปฮัก
เอ้ยหอแล้วหอแล้วหอแล้วบิวหอแล้ว
ฮะ
หอแล้วหอแล
แม่จะไม่ถ่าย้
วทุกค
จะไม่ถ่ายจะไม่ถ่ายน้ำ
น นี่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 
อ่าเจ็บจี
เดี๋ยวพาลงไปเลาะ
อ้าวเจ็บไม่ถ่ายอยู่ไหนแม่
เกือบอยู่ข้างหลัง
เอา
ยามนี้ที่มีแต่อะโวคาโด
เอามาจะดู
มีเผือกมีมันอะโวคาโดมะเขือ
เจ็บไปแม่
สนใจอยู่วะคันสนใจแล้วสิจอดบ่สนใจแล้วออกเลย
แม่มันมีบุ๋มเบา
ลงก่อนลงก่อน ลงเบิ่งก่อน
วันนี้ก็บ่น้อยหน้าเนาะคนมามักหลาย
คนหลายมันเสาร์อาทิตย์เลยเด้พามาเลาะซื้อ
มามาแล้ว
คนหลายหลาย
กูกูกระแลมกูกูกระแลม
ซื้อข้าวแลมหมาเอาเอา
ป้าซื้อให้เอาละไว้
จำนวนแน่แม่
คือบ่เอาไว้โหลดโหลดยนต์น่ะฮะเปื้อนว่ะ
ไม่ได้ให้
เสร็จ
เข้าบ่แล้วบอกเข้าอิ่มอยู่ดิแต่มันแซ่บ
บ่มีตัวขนมป่ะ
จับให้ลูกเลย
ดีเลยเนี่ย
จับให้มันจุดเฮียได้นะ
จับจับสองอันจับสองมือเฮียนี่น่ะ
ได้บ่ไปไปย่างย่างบอนขายหมกเองบูชาอันนี้โซนขายหมากไม้หมากไม้กับมันผักตามฤดูกาลขนม
สลีถุงเลย
ของของเห่านะคะซื้อแล้วเลยไว้ไหม
หมดปีเลยอืมแซ่บบ่บิวแซ่บบ่
สองโลแพงแม่เอ้ยตะกี้โลนึงมันยังเตียนดีเลยนะ
แม่ถามมันนี่นะห้าสิบได้
สามโล
เดี๋ยวคือเก่าก็ต่อเจ้า
บ่ได้ทำได้บ่ได้
ซ่อนถุงเลยอันนี้ได้โลเท่าไหร่
โลละซาวกัน
ซื้อหมากเออ
ด่างเอาบ่
บวช
กินแล้วพอดีเห็ด
อืม
ตายตายหมดปล่อยกับปลาเดี๋ยวเท่าวัน
ไปไป
ให้น้องไป
นุ่นกูมักปังบ่มักปังใหม่ๆเด้อมาสร้าง
ยอดไงนะ
ติดมากูมือกูมือใหม่
ผักขึ้นก็แต่ก่อน
สิบพัน
บุรุษสองถุงสิบห้ากับบุรุษ
อันนี้ถุงเท่าไหร่
ถุงละสาม
ถุงสามพัน
เอาว่า
เอาอันนี้เขาถุงหนึ่ง
ขายจะหาเขาขายออกที่ซิงเด็ก
พูดไปนี่
ตัวใดก็ได้อ่อนเบิด
ดูก่อน
ขอหยัง ขอเงิน โอ้
นี่บิว
ขออีพ่อก็ได้ไป
นี่เป็นทุกอย่าง
ปัง
ไอ้เบิร์ด
ไป
รถอะไร
แซ่บน้ำกระเป๋านะพี่น้อง ซื้อกระเป๋างามๆกินวุ้น
บิวบ่ซื้อบิว
สิเมือแล้วอะสิ
สิเมื่อแล้วสิเมื่อแล้ว
ไปไป แห้งมากแล้วของเล่น บ่มีดอกสิบพันน่ะ มีเงินสิบพันวะโด ไปไปไปก็อีพอไปซื้อ
ไปกระบอกคน
ขี่รถไปซื้อเยอะพูดไป
รถเท่าไหร่มังคุด
พุทธีซีแม่ตืมได้ชิมได้กินได้
กินได้บ่ขายติ กินได้บ่ขายติ อันนี้เด้
อันนี้ก็สี่สิบ
บางบ่เปลือก
ใช้เมื่อวานนี่ขายให้ยี่วันนี้อย่างแน่ พริกสามถุงเจ้าห้าผักปังสี่ถุงสามสิบ
เอาปนกันซะตัวประตู เอาปนกันกับมังคุด
กับตัว
เมียน
ผมมาเลือก
มันมาจะไปห้องมันมาได้มือนี่นะ
วันนี้ถูกวันเสาร์ที่คนมาหลายเนาะ
เออเมื่อวานนี่ก็บ่ปานใด
ปลาลิไลก็โอ้คนรู้เข้า
อืม มันผักสิ
ส่งรู
ยัง บ่ฮอด
ยังจะขีด เอ้ยยับไปจะได้มันเดดเด้อ
มีแห้งเด้อ
โดย
หายปวดหายไข้หายหาวหายพยาธิโรคาเด้อ
ง่ายง่ายขึ้นไปเทิงที่มันเดดได้เลย สาธุสาธุขอบใจสมพรปาก
สิพาย่างไปเบิ่งอัน บ่อนไหว้พญานาค ป้าตุ้ยพาเลาะ ในคลิปนี้ เด็กๆพากันเอาอันนั้นเครื่องไปเมี้ยนอยู่รถบ่ล่ะ คนมาไหว้หลายหลาย
ฮะ
คนไหว้หลาย
อืมมันฮ้อนแล้วนี่
เพิ่นรับถ่ายรูป ไป
แม่มึง
โอ้พะลูก เสียงฆ้อง พอแล้ววัดหนองคำแสน ทางนั้นมีหยัง ทางหลังเด้
ฮะ
มีป่า โอ้ลมเย็น เอาไปสิมานั่ง
เจ็บหัวเข่า
จัง
โอ้ ป่า อันนั้นเหือ โอ้เขาจะจูดบั้งไฟแล้ว
โอ้ยขี้
ขุดอันนั้น
ไม่ได้กินแล้วบ่
สิซิม สิซิมมากอันมังคุด เขาจะว่ากินทุเรียนต้องกิน มะมังคุดล้าง อืม
โอ้เขาเจ้าซื้อหัวอาหารไว้นี่
เกลือป่า หัวอาหารถุงห้าพัน ซื้อมาเกลือป่า อ๋อ โอ้ ตัวดอนก็มี โอ้ย ตัวสีขาวๆก็มี อันนี้แม่นเหือ เหือสวง โอ้ย ดอกเจี้ยงามงาม ดอกเจี้ยสีเหลือง สีม่วง สีบัวอ่อน ทางนี้แหละ อ๋อ น้ำดื่มฟรี เดี๋ยวเราสิไปกินข้าวปุ้นแจ่วขิงต่อ บ๊ายบายเด้อ คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย